มโนทั้งหลายไม่ใช่เรา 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 ไม่ว่ามโนธาตุ ก็ไม่ใช่เรา มโนธรรมก็ไม่ใช่เรา มโนสังขารก็ไม่ใช่เรา มโนวิญญาณก็ไม่ใช่เรา มโนสัญญา ก็ไม่ใช่เรา มโนสัญญาเจตนาก็ไม่ใช่เรา มโน ไปในรูปก็ไม่ใช่เรา ไม่ว่ามโนไปในจิตก็ไม่ใช่เรา มโนไปในธรรมก็ไม่ใช่เรา มโนไปในเวทนาก็ไม่ใช่เรา มโนไปในกายก็ไม่ใช่เรา มโนไปในโลกก็ไม่ใช่เรานะครับ มโนไปในธรรมก็ไม่ใช่เรา ไม่ว่ามโนไปทางไหน ทางจิต ทางใจ ทางวิญญาณ มโนนั้นไม่ใช่เรา มโนนั้นไม่มีตัวตนนะครับ มันมีแต่ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ ที่ผิดพลาดนะครับ ก็เรียกอวิชชา แต่ถ้าหมดเหตุหมดอวิชชาก็ไม่มีมโน ก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่า มโนไม่ใช่เราอยู่แล้ว ไม่ว่ากรณีไหน ไม่ว่าขณะไหน ไม่ว่ามโน จะเกิดกี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็มโนก็ไม่ใช่เรา เหมือนฝนตก นะครับ จะเกิดกี่หยด ก็ไม่ใช่เรา เหมือนพายุก็ไม่ใช่เรา นะครับ แสงแดดก็ไม่ใช่เรา สายลมก็ไม่ใช่เรา มโนก็เปรียบเหมือนเช่นนั้นก็ไม่ใช่เรา สิ่งใดที่ไม่ใช่เราก็ ไม่มีเราไม่เป็นเรานะครับ ก็ต้องละนะครับ อย่าไปยึดติดยึดถือยึดมั่นว่าเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา ในขณะไหนเลย เพราะว่า มโนนั้นเกิดเองดับเองนะครับ นั้นเราก็เลยมโนไม่ใช่เราก็ไม่ต้องเกิดกันนะครับ ไม่ต้องมีภพ ไม่ต้องเกิด วิญญาณ ไม่ต้องเกิดมโน ไม่เกิดวิญญาณ ไม่เกิดนามรูป ไม่เกิดอายตนะ ไม่เกิดผัสสะ ไม่เกิดเวทนา ไม่เกิดตัณหา ไม่เกิดทุกข์ มโนไม่ใช่เราอยู่แล้วนะครับ ทุก ขณะอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอกนะครับ ใกล้ไกลหยาบละเอียดทุกเรื่องทุกกรณีทุกขณะ มโนไม่ใช่เราเพราะมโนนั้นไม่มีตัวตน ไม่เป็นตัวตน ไม่ใช่ตัวตน ว่างจากตัวตน มโนเกิดดับนะครับ มโนนั้นไม่เที่ยง มโนเปลี่ยนแปลงตลอด มโนไม่ใช่เราไม่ว่าทิศไหนทางไหนที่ไหนคนไหนสิ่งไหน นะครับ ทุกขณะ มโนจะน้อมไปในสมมุตินะครับ ไปใน รูปในจิตในเจตสิกในนิพพาน มโนก็ไม่ใช่เรานะครับ มโนนั้นไม่สามารถที่จะ มีตัวตนได้นะครับ ไม่สามารถตั้งตัวตนหรือว่ามีตัวตนหรือเป็นตัวตนได้ในโลกนี้หรือโลกหน้าหรือโลกไหนๆมโนไม่ใช่ตัวตนและไม่มีตัวตนและไม่เป็นตัวตน มโนก็เลยไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราด้วย ไม่ใช่ตัวตนของเราด้วย มโนไม่ใช่ของเรานะครับ มโนไม่ใช่ของเรา ไม่ว่ามโนเขาก็ไม่ใช่ของเขา มโนใครก็ไม่ใช่ของใครนะครับ มโนของทุกคนก็ไม่ใช่ของทุกคนนะครับ มโนไม่ใช่ของเรา เมื่อมโนไม่ใช่ของเราทุกผัสสะที่รู้เห็นแสงสีเสียงรูปสัญลักษณ์ต่างๆอักขระพยัญชนะนะครับ จะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆนะครับ มโนก็ไม่ใช่เรา ที่ไปรู้ไปเห็นไปจำไปคิด มโนไม่ใช่ของเรานะครับ มโนไม่ใช่เรา หรือว่าไปจดไปจำไปอ่านไปเขียนไปเรียนไปรู้นะครับ มโนไม่ใช่เรา จะเป็นความรู้เป็นทักษะเทคนิคประสบการณ์อดีตอนาคตปัจจุบันนะครับ จะเป็นสุขเป็นทุกข์ดีใจเสียใจเฉยๆ คือมโนไม่ใช่ของเราเมื่อเราหมดความพอใจ มโนมันก็ไม่ใช่ของเรา มันไม่มีเราเป็นใคร ไม่มีเราอยู่ที่ไหน ไม่มีเราเกิดตาย ไม่มีเราเกิดดำรงอยู่ มโนไม่ใช่เรานะครับ มโนไม่ใช่เรา มโนไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราแน่แท้นะครับ เพราะมันเป็นเช่นนั้นมาแต่ไหนแต่ไร เพราะมีอวิชชาแค่นั้นเอง ก็เลยหลงว่ามโนเป็นเรา เป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา ก็เลยก่อกรรม ก่อกิเลส ก่อวิบาก ก็รับผลกรรม ผลของกิเลส ผลวิบาก ไม่สิ้นสุด มโนไม่ใช่ของเรานะครับ มโนไม่ใช่ของเรา เพราะว่าทุกๆของมโน ทุกๆผลของมโน ทุกๆเหตุของมโนเนี่ย มันไม่มีแก่นสารสาระ ไม่มีเนื้อหาสาระ มีแต่ความน่าเบื่อหน่ายที่มันเกิดมาขึ้น เกิดมีขึ้นนะครับ เพราะว่ามโนนั้นเกิดแล้วมันปรุงแต่งเป็นสมมุติ มีได้มีเสียมีเกิดมีดับ มีเจริญมีเสื่อมมีเขามีเรา มีสัตว์ มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งก็ไม่พ้นทุกข์นะครับ เพราะว่ามโนนั้นมันปรุงแต่งไปเรื่อยนะครับ เกิดแล้วเกิดอีกซ้ำซ้อนซ้ำซากนะครับ ก็เลยน่าเบื่อ การรู้เท่าทันมโนตามความเป็นจริง ว่ามันไม่เที่ยงเกิดดับ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา มันว่างเปล่าจากความหมาย ไม่มีอะไรให้ยึดนะครับ เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป เหมือนแสงเหมือนเงา หาตัวตนหาได้ไหมนะครับ ฉะนั้นเหมือนความฝัน ฉะนั้นมโนไม่ใช่ของเรา เมื่อมโนไม่ใช่เรา เราก็เลยไม่ต้องห่วงมโนนะครับ ไม่ต้องหามโน ไม่ต้องหิวมโน ไม่ต้องกระหายมโนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องอยากมโน แล้วก็ไม่ต้องยึดมโน แล้วก็ไม่ต้องไปจริงจัง ไปยึดติดยึดถือยึดมั่นกับมโนของสัตว์ ที่จะมโนให้พอใจให้พอใจ ให้ยินดียินร้าย ให้ชอบให้ชังให้เกลียดให้กลัว มโนให้ผลประโยชน์ ผลตอบแทนผลพลอยได้ นะครับ ก็ไม่เอานะครับ เพราะว่ามโนนั้นไม่มีอยู่จริง มันเพียงกระแส คลื่นสื่อสัญญาณเป็นเพียงความฝัน เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ชั่วขณะชั่วครั้งชั่วคราวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่เอาเป็นเนื้อหาแก่นสารสาระประโยชน์อะไรได้ มโนไม่ใช่เรานะครับ เป็นการ ไม่ยึดไม่อยากไม่หวงไม่หวง สิ่งใดที่ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ไปอะไรกับอะไร นะครับ ทั้งปัจจุบันอดีตอนาคต ไม่ไปหวงไปหาไม่ไปดูแลรักษาไม่ไปปกป้องไม่ไปคุ้มครองไม่ไปยึด นะครับ ไม่ต้องไปให้ค่าความหมายความสำคัญอะไรกับมโน มโนไม่ใช่เรานะครับ มโนไม่ใช่เรา เพราะว่าทุกๆมโนแหละมันเป็นอวิชชา นะครับ เป็นของร้อน เป็นทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะครับ เป็นสิ่งที่จะร้อยรัดเสียดแทงผงร้อนและครอบงำ เป็นสิ่งที่จะเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ให้ยุ่งยากให้เดือดร้อนให้วุ่นวาย มโนไม่ใช่เรานะครับ ถ้าเรามโนเป็นเราเมื่อไหร่แล้วมัน เกิดความทุจริต เกิดนิวรณ์ เกิดเสียศีลเสียธรรม นะครับ เกิดเสียคนเสียจริต นะครับ เกิดเป็นเวรเป็นกรรมเป็นวิบาก เราไปต้องไปตั้งไปติดไปขัดไปคล้องไปค้างไปคา มันก็เลยขัดแย้งขัดข้อขัดที่กันผับเป็นจุด ผลสุดท้ายก็เป็นทุกข์ มโนไม่ใช่เรานะครับ มันก็เลยไม่กระทบกระเทือนกระทบกระทั่งไม่มีอะไรหวั่นไหวสะดุ้ง ว้าเหววุ่นวายหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราว มโนไม่ใช่เราไม่ว่ามโนไปมโนมาก มโนเกิดมาดับขึ้นลงเข้าออกฟูแฟบอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นเช่นนั้นเอง มันไม่มีตัวตน มันว่างจากตัวตน มันเป็นของว่างเปล่า เป็นของที่สูญเปล่านะครับ เป็นของที่ไม่มีค่าไม่มีราคาอะไร ฉันมโนนะครับ เป็นของที่ทิ้ง เป็นของที่ต้องสละ ของที่ปล่อยปล่อย เป็นของที่ ไร้สาระนะครับ มโนไม่ใช่ เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ซะ มันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็เลยมโนไม่ใช่เรานะครับ มโนไม่ใช่เราไม่ว่า ใกล้ไกลอดีตอนาคตปัจจุบันที่เห็นเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ แบบนั้นแบบนี้เป็นการเป็นเกียรติเป็นกิน นะครับ มีการมีเกียรติมีกินความสะอาดสว่างสงบสะดวกสบาย มโน ผิดทั้งนั้นนะครับมโนพลาดก็เรียกเพี้ยนไม่ตรงนะครับเขาเรียกว่ามีความเห็นผิด เห็นผิดดำริเพี้ยนผิดระลึกผิดตั้งใจผิดรู้ผิดหลงผิด ยึดผิดผลสุดท้ายก็ทุกแบบผิดพลาดทุกแบบไม่ตั้งใจแบบพลั้งเผลอแบบรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะอวิชชานะครับอวิชชาที่เป็นมโน มโนไม่ใช่เรานะครับ ก็เป็นวิชาทันที ก็ไม่ต้องปรุงแต่ง ให้ผิดเพี้ยนให้ผิดพลาด ให้เป็นมิจฉามรรคนะครับ ให้เป็นทุกข์ให้เป็นตัณหาเปล่า ฉะนั้นก็เลยมโน นะไม่ว่ามโนไปอะไรอะไร คิด เองช่วยกันคิดช่วยกันมโน หรือว่า อดีตปัจจุบันอนาคตทุกขณะมันก็ว่างเปล่านะครับ ก็ไม่ต้องมโนแล้ว ไม่ต้องมาเป็นเราของเราไม่ต้องผูกมัดผูกพันไม่ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับมโน ไม่ยึดไม่ปรุงมโน มโนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแหละ ดังนั้นการรู้จักรู้จำรู้จริงรู้แจ้งรู้จบรู้สลัดสละละคลายรู้ปลงรู้ปล่อยรู้วางรู้ไม่เอา รู้ไม่ยึดครับรู้ไม่หลง นะครับมันก็เลยมโนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราก็เป็น จักษุเป็นญาณเป็นวิชาเป็นแสงสว่างนะครับเป็นวิมุตติวิโมกข์เป็นสุญญตาเป็นนิพพาน นะครับหมดการเกิด หมดทุกข์นะครับไม่มีทุกข์เหลือหมดความพอใจหมดมโน นะครับไม่ต้อง ทำความฝันให้เป็นความจริงทำความจริงให้เป็นความฝันทำความฝันให้เป็นความฝันหรือทำความจริงให้เป็นความจริงไม่ต้อง ไม่ต้องมโนอะไรอะไรให้เป็นอะไรนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา เหมือนเรา ไปทำงานให้เขาก็ไม่ใช่งานเรานะครับ ทุกอย่างเราสร้างโลกโลกก็ไม่ใช่ของเราเราอาศัยโลกโลกก็ไม่ใช่ของเรา เราจะไปทำลายโลกก็โลกก็ไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องไปสร้างไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องมาทำลายชีวิตนี้ก็เหมือนกันแหละมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา มันเกิดมากับลมแล้วก็ดับไปกับลมนะครับมีลมหมดลมมีลมก็เกิดหมดลมก็ตาย ชีวิตก็เลยไม่ต้องมโนว่าเป็นเราของเราในดินในน้ำในลมในไฟในอากาศในวิญญาณในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในตาหูจมูกลิ้นกายใจในรูปเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ นะครับ มโนไม่ใช่เรานะครับมโนไม่ใช่ของเราเมื่อมโนไม่ใช่เราก็ไม่ต้อง รุ่มร่ำนะครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องยากลำบากไม่ต้องเดือดร้อน นะครับไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องอะไรกับอะไรอยู่ นะครับไม่ต้องคิดอยู่ไม่ต้องพูดอยู่ไม่ต้องทำอยู่ นะครับไม่ต้องเดินทางอยู่นะครับไม่ต้องรออยู่ไม่ต้องแสวงหา มโนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องขวนขวายไม่ต้องอะไรกับอะไร เพราะว่าถ้ายังมโนอยู่เนี่ยมัน เยอะมันยุ่งมันยากนะครับมันติดข้องไปหมด ฉะนั้นก็เลย มโนไม่ใช่เราซะ มันก็สิ้นเรื่องสิ้นราวนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันทำกรรม ทั้งกรรมดีกรรมชั่วบุญบาปกุศลอกุศลสุจริตทุจริตทั้งต่อหน้าลับหลังเจตนาเจตนาตั้งใจใจรู้เท่าถึงการ ด้วยความประมาท ความทุกข์ทุกข์มันก็เลยพ่วงกรรมพ่วงกิเลสพ่วงวิบากไปด้วย มันก็เลยเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่ามโนนี่แหละ ฉะนั้นก็เลยมโนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราเพราะมันเกิดดับไม่เที่ยงเป็นอนัตตาว่างเปล่าไร้สาระแก่นสาร จะได้ไม่ตอกย้ำซ้ำเติมจะได้หมอยหมกมุ่นจดจ่อจดจ้องที่จะมโนและมโนอีกไม่สิ้นสุด จะเอานั่นเอานี่แบบนั้นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็ ก่อกรรมก่อภพก่อชาตินะครับไว้ แช่ไว้จมไว้หมกมุ่นเปล่าๆมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะในที่สุดแล้วมันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงหมดยึดอะไรไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยไม่ต้องมโนไม่ต้องสะสม นะครับทักษะเทคนิคประสบการณ์ของมโนเพื่อจะไปเผยแผ่ไปเผยแพร่เพื่อจะตัวเองเพื่อผู้อื่นนะครับไม่ต้องเพราะมันไม่มีตัวเองและผู้อื่นอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เลย ไม่ต้องมโนนะครับจะเอาความรู้เอางานเอาเงินเอาความสะดวกสบายความสุขความสงบความอิสระสันติไม่ต้องนะครับไม่ต้องเอาเพื่อเพื่อ วางเลยนะครับลงเลยปล่อยเลยเฉพาะตนเลย ก็คือไม่ต้องมโน นะครับเฉพาะตนเฉพาะผู้อื่นร่วมด้วยช่วยกันไม่ต้องนะครับสลัดสละละคายไปเลยหายใจเองตายเองเกิดเองตายเองจิตเกิดจิตตายเองนะครับ มโนไม่ต้องนะครับมโนไม่ต้องไม่ต้องมโน ก็คือ มโนไม่ใช่เรา นะมโนไม่ใช่เรามันไม่ต้องไม่ตั้ง นะครับไม่ติดข้องไม่ติดค้างไม่ติดขัดไปเอง มันก็เลยไม่ต้องเก็บกดไม่ต้องกดดันไม่ต้องเคร่งเครียดเคร่งครัด ไม่ต้องยินดียินร้ายไม่ต้อง พอใจเพลินอยากใคร่ นะครับ นั้นมโนไม่ใช่เรานะครับมโนไม่ใช่เรามันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้เห็นชัดแจ้งตามความเป็นจริงเพื่อที่จะไม่เอาเพื่อที่จะสลัดสละ ละคายเพื่อ พ้นเพื่อผ่าน นะครับเพื่อยืนยันได้ตกลงได้เพื่อจบได้เคลียร์ได้ มโนไม่ใช่เรานะเพื่อหลุดพ้นเพื่อนิพพานเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เพื่อทำนิพพานแจ้งเพื่อสิ้นสงสัย นะครับ มโนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้ว นะมโนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้อง นะครับไม่ต้อง จริงจังไม่ต้องจดจ่อไม่ต้อง คาดหวังไม่ต้อง วิตก นะครับไม่ต้อง กลัวไม่ต้องห่วง นะครับไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องหวั่นไหว นะครับ มโนไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราก็เลยนิ่งได้เฉยได้หยุดได้เย็นได้อิสระได้ผ่อนคลายได้ นะครับปกติสุขได้สงบเย็นได้ นะครับเกิดความร่มเย็นนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรได้ มโนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราดีๆนะครับมโนไม่ใช่เราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับก็พ้นทุกข์นะครับ พ้นโทษพ้นเวรพ้นกรรมพ้นวิบาก มโนไม่ใช่เราด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญนะครับ ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงเบิกบาน นะครับ ไม่ต้องภาวะพะวงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรอะไรกันอีกต่อไปนะครับ มโนไม่ใช่เรา